สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่น้องสมาชิกนะครับ ตอนเช้าๆนะครับผม วันนี้นะครับ เจอกันนะครับผม เช้าวันที่ 8 นะครับ สิงหาคม พ.ศ. 2567 นะครับ เพจร้านคมซาวด์บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ช่องทางการสั่งซื้อสินค้านะครับ ทั้งสายตรง และก็ทางแอดไลน์นะครับ เบอร์เดียวเลย 063 056 4876 นะครับ ขอบคุณพี่น้องสมาชิกใหม่ แล้วก็สมาชิกเก่าที่เข้ามากดติดตามนะครับ แล้วก็ที่อุดหนุนสินค้าจากทางเพจร้านด้วยดีเสมอมาทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวของตู้ลำโพงนะครับ จะเป็นตู้ลำโพงสินค้ามือหนึ่งทั้งหมดเลยนะครับ ตู้ลำโพงส่วนมากเราจะมีแต่มือหนึ่งนะครับ มือสองก็น้อยนะครับพี่น้องนะครับ มือสองก็เป็นส่วนน้อยนะครับ ท่านไหนที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ผมสนใจอยากจะได้ตู้ลำโพงนะครับ ไปใช้การใช้งานราคาถูกๆ ราคารากหญ้านะครับ แบ่งปัน ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ก่อนนะครับนะ เบอร์โทรก็ขึ้นให้หน้าปกอีกทีหนึ่งเนาะนะครับ อ่ะ เริ่มต้นเลยนะครับ เริ่มต้นจะเป็นในส่วนของตู้ลำโพง 15 นิ้วนะครับ ซับเบสนะครับ 15 นิ้ว ตัวนี้เป็นสูตร BV นะครับ BV ก็แนวเสียงนะครับ แน่นๆนะครับ จุกๆนะครับ คล้ายๆเทอร์โบนั่นแหละพี่น้องนะครับ คล้ายๆเทอร์โบเลยตัวนี้นะครับ 15 นิ้วไม้อัดแท้สีระเบิดนะครับ ตะแกรงฉีกสวยๆนะครับ ตัวนี้ไม่มีขอบเหล็กเด้อนะครับ ตัวนี้ไม่มีขอบเหล็กนะครับ งานเนียบๆแบบนี้แหละ นี่เลยนะครับ ขนาดสูง 70 นะครับ ลึกประมาณ 60 นะครับ หน้ากว้างประมาณ 47 เซนนะครับ หน้ากว้างประมาณ 47 เซนนะครับ หูจับเราเจาะให้แบบนี้เลยนะครับ เจาะให้ไปแบบนี้นะครับ เพื่อสะดวกสบายในการยกนะครับ ด้านหลังนะครับ BV ดอกจะเข้าด้านหลังนะครับ นี่นะครับ BV ดอกจะเข้าด้านหลังนะครับ เจาะรูใส่สเปคคอนไปให้นะครับ ราคานะครับใบละ 1,650 บาทนะครับ ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ 1,650 บาทนะครับ สำหรับ BV 15 นิ้วนะครับ ของมีนะครับ ของมีพร้อมจัดส่งเลยนะครับ ท่านไหนที่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเทอร์โบนะครับ เทอร์โบก็สวยเหมือนกันพี่น้องนี่นะครับ เทอร์โบไม้อัดแท้นะครับ ไม่ใช่ไม้อัดชานอ้อย ไม่ใช่ไม้อัด FDI IDF อะไรนะครับ ไม่ใช่ <laughs> นะครับ ตัวนี้เป็นไม้อัดแท้เลยนะครับ ไม้อัดแท้สีระเบิดเหมือนกันนะครับ สไตล์แนวเสียงเหมือนกันครับพี่น้องครับ ใครชอบแบบโหดๆดุดันหน่อย จุกๆแน่นๆก็จะเป็นในส่วนของเทอร์โบแล้วก็ BV นี่แหละนะครับ ใบละ 1,650 บาทเหมือนกันนะครับ งานดีๆ งานสวยๆนะครับ สีระเบิดสวยๆเนียบๆนะครับ ด้านหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวเทอร์โบเจาะให้แบบนี้นะครับ ดอกก็เข้าด้านหลังเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ราคา 1,650 บาทเหมือนกันนะครับสำหรับตู้ลำโพงเทอร์โบนะครับ อ่ะขยับมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ J-Bin นะครับ นี่ J-Bin ตู้หน้าเปิดนะครับ ตู้หน้าเปิดที่เป็นสูตรอมตะนะครับ ใส่ดอกอะไรก็ดังพี่น้องครับ ใครชอบสไตล์นุ่มๆ ฟังเพลงเพราะๆนะครับ เบสลอยไกลๆนะครับ ตัวนี้ไม่ผิดหวังนะครับ ตัวนี้จะเป็นตู้ 18 นิ้วพี่น้องนะครับ จะเป็นตู้ 18 นิ้วเด้อนะครับ ไม่ใช่ 15 ตัวนี้นะครับ 18 นิ้วขอบเหล็กนะครับ นี่นะครับขอบเหล็กนะครับไม้อัดแท้สีระเบิดนะครับ มีหูจับแบบนี้ให้เหมือนเดิมนะครับ หูจับไม้ให้เหมือนเดิมนะครับนะขนาดก็น่าจะสูงประมาณ 80 เซนนะตัวนี้เนาะนะครับ ตัวนี้หลังจะไม่ลึกนะครับ ออกง่ายครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ 18 นิ้วนะครับ มือหนึ่งราคาเพียงใบละ 1,990 บาท โอ้ นะครับ มือหนึ่งนี่โคตรถูกเลยพี่น้อง <laughs> นะครับ งานสวยๆเนียบๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ สวยๆเนียบๆแบบนี้เลย ท่านไหนสนใจนะครับ รีบเลยนะครับ มีของนะครับ มีของ มีของนะครับ เดี๋ยวช่วงออกพรรษาราคามันจะสูงกว่านี้หมดแล้ว <laughs> ไม่ละครับพี่น้องครับ ไม่ว่าจะออกพรรษาหรือเข้าพรรษานะครับ บ้านเราก็ขายกันอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ถือว่าแบ่งปันให้พี่น้องเราเอาไปใช้การใช้งานกันนะครับ ตู้ลำโพง PS 12 นิ้วนะครับ ขยับมาที่ PS 12 นิ้วนะครับย้ำนะครับตัวนี้ 1,990 บาท ยังไม่รวมค่าจัดส่งเด้อนะครับ ตู้ลำโพง PS 12 นิ้วนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีนี้ไปให้เลยนะครับขออนุญาตนะครับ นี่นะครับ เพจหลังครบนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีเบ้าเสียบด้านล่างด้วยนะครับ ด้านข้างด้านบนกับด้านล่างนะครับ ตู้ตัวนี้จะมีที่จับให้ด้วยนะครับ จะเจาะให้นะครับ อันนี้เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ ราคา 1,150 บาท โอ้ นะครับ PS 12 นิ้วนะครับ ใส่แหลมตอง 8 นะครับ ใส่แหลมตอง 8 ได้นะครับ 1,150 บาท ของใหม่พี่น้องครับราคาใกล้เคียงกับมือ 2 เลยนะครับก็ไม่ต้องไปซื้อมือ 2 นะครับ เอามือแรกไปใช้งานเลยนะครับ สบายๆนะครับ ย้ำว่าเป็นตู้เปล่านะครับ ราคานี้นะครับหลายท่านก็ถาม <laughs> ตู้พร้อมดอกไหมนะครับ <laughs> นะครับถ้าพร้อมดอกนี่คงเหลือแต่หำละพี่น้อง <laughs> นะครับวันนี้ขายกันไปถูกๆเลยนะครับอ่ะนะครับ เรื่องราวของตู้ลำโพงนะครับ PS 12 1,150 บาท ค่าส่งใบละ 120 บาททั่วไทยนะครับนะใครสนใจก็สอบถามได้นะครับ ไม้อัดแท้เหมือนกันตัวนี้นะครับ เราจะใช้ไม้อัดแท้ทั้งหมดนะครับ ไม่ใช้ชานองชานอ้อยนะครับ ไม่ใช้ particle นะครับ ไม่ใช้นะครับนะสินค้ามีพร้อมจัดส่งนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เด้อนะครับ ชอบตัวไหนชอบสูตรไหนนะครับ rack ไม้เราก็มีเหมือนกันนะครับ rack ไม้มือหนึ่งนะครับสูงประมาณ 3U นะครับ สูง 3U ลึก 70 เซนนะครับเผื่อๆไว้เลย นะครับ ลึก 70 เซนนะครับ 690 บาทนะครับ ตัวนี้ 690 บาทนะครับ หรือจะเป็นแร็คเครื่องปรุงนะครับ แร็คเครื่องปรุงสูง 8U นะครับ ตัวนี้สามารถใส่ได้ทั้ง power amp ทั้งคอร์สทั้ง EQ ทั้งไมค์นะครับ ด้านบนตรงนี้เราก็จะทำกล่องใส่ไอ้มิกเซอร์ไว้ให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ 990 บาทนะครับ มือ 1 นะครับ แร็คตัวนี้ 990 บาทนะครับ อ่ะ ท่านไหนสนใจตัวไหนนะครับผมนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรก็ 063 056 4876 นะครับนะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้นะครับ แต่มีบวกเพิ่มนะครับ ท่านไหนที่รับได้ในส่วนของบวกเพิ่มก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่นะครับเข้ามารับชมนะครับ การรีวิวสินค้าจากทางเพจร้านด้วยนะครับ ขอบคุณที่อุดหนุนสินค้าด้วยดีเสมอมานะครับ ขอบคุณพี่น้องแฟนเพลง แฟนรายการนะครับ <laughs> นะครับ อ่ะ คลิปนี้นะครับผมฝากไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะนะครับ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับผม สบายดีสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ